สวัสดีครับ วันนี้พบกับ OHHO TOYs กันนะครับผม วันนี้จะมารีวิวตัวนี้กันครับ เป็นงาน ICHIBANKUJI รางวัล B นะฮะ กับ One Piece Girl Collection กับตัว Hiyori เนาะถ้าผมจำไม่ผิดนะฮะ จากเรื่อง One Piece นั่นเอง อันนี้ก็คือจะเป็นหน้ากล่อง นะฮะ นี้เป็น ด้านข้าง นะ อันนี้เป็นด้านหลัง นะฮะ แล้วก็ อีกด้านหนึ่ง อันนี้เป็นด้านบนนะฮะ ด้านล่างจะไม่มีอะไร โอเค เรามาแกะดูข้างในกันดีกว่าครับ อันนี้ในกล่องนะครับ มันก็จะเป็นลักษณะของกล่องใสแบบนี้ นะฮะ อันนี้ก็คือจะเป็นตัวใสมาแบบนี้เลย นะฮะ คือแยกตัวกับฐานมาให้ในกล่องเดียวกัน ทีนี้เรามาแกะดูข้างในกันนะ อันนี้ตัวฐานของฮิโร รินี่ดูจะใหญ่กว่าของบัวแฮนค็อกเนอะ แต่ตัวนี้ ก็คือจะมา ห่อด้วยบล็อกพลาสติกอีกทีหนึ่งแบบนี้นะครับ อันนี้คือจะมาเป็นตัวเต็มๆ จริงๆไม่ต้องมีฐานก็ได้นะครับ ตัวนี้คือมันจะมีรูเสียบ เข้ากับฐานอีกทีหนึ่งแบบนี้แต่จริงๆมันวางได้เลย ไม่ต้องมีก็ได้นะฮะนี่ วางได้เลยนะฮะจริงๆไม่ต้องใช้ฐานก็ได้ครับอันนี้ แต่ว่ามันอาจจะทำให้พวกรอยอันเนี้ยข้างล่างเนี่ยดำได้ ถ้าเกิดเราไปลากถู มันอะไรประมาณเนี้ยเนาะทีนี้ชุดของฮิโยริมันจะเป็นโทนชมพู จะมีไฮไลท์ตามร่องแบบนี้ นี่นะฮะตามร่องของเสื้อ ของเขาเนี่ยเสื้อคลุม ด้านนอกเนี่ยจะมีรอยเป็นแบบชมพูเข้มๆตัดอยู่ นะฮะหลายๆจุดตัวนี้ก็คือจะเป็นสองสีตัดกัน นะฮะคือชมพูอ่อนกับตัวเหมือนชมพูเข้ม แล้วก็จะมีลายดอกไม้เนี่ยจะไล่รอดอกเล็กไปหาดอกใหญ่อยู่ด้านล่างแบบนี้ นะฮะตัวผ้าคาดเอวข้างใน จะเป็นออกสีเหลืองๆนะฮะมีพัด พัดก็จะเป็นออกสีม่วง เป็นลายส้มๆอ่ะฮะข้างบนก็คือจะมีปิ่นปักผมมีอะไรดอกไม้ทัดหู มีลูกเล่นที่หน้าเนี่ยค่อนข้างเยอะเลยนี่ คือสวยอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะฮะ รายละเอียดถือว่าโอเคเลยตัวนี้ ชุดค่อนข้างหนักด้วยนะอันนี้ตัวจะหนักกว่า โบอานิดนึง ค่อนข้างหนัก คืออย่างที่บอกฮะฐานจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ มันจะมีเดือยนะฮะเดือยหน้ากับเดือยหลังไม่เท่ากันดูดีๆก่อนเสียบด้วยนะฮะ พอใส่มันก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้ อ่ะอย่างที่บอกฮะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนไปเลย นี่มันก็จะประมาณนี้ นี่ นะฮะ นี่ โอเคทีนี้ความสูงของตัวนี้นะครับ ตั้งแต่ฐานไปจนถึงปลายผมเนี่ย มันอยู่ที่25 เซนเหมือนกัน นี่ถึงปลายผมตรงนี้นะฮะอยู่ที่25 เซนเหมือนกันก็ถือว่าไซส์ไม่ได้เล็กแล้วก็ไม่ได้ใหญ่เป็นปกติของจับฉลาก Master Light อยู่แล้วไซส์จะประมาณ25 เซน โอเคไซส์มาตรฐานนะฮะตัวนี้รายละเอียดดีบอกเลยว่าดี เป็นตัวละครอีกตัวหนึ่งที่ทำออกมาได้สวยเหมือนกันนะฮะ โอเคอันนี้ก็เราเอามารีวิวกันนะฮะที่ช่องของ OHHO TOYs ของเรานะฮะใครชอบก็ไปเลือกซื้อเลือกหาละกันฮะกับตัวฮิโยริงาน IchibanKUJI รางวัล B เนอะกับOne Piece Girl Collection นั่นเอง โอเควันนี้เราก็เอามารีวิวให้ดูกันที่ช่อง OHHO TOYs นะฮะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ YouTube ของเราแล้วก็แฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ